สับประยุทธ์ทะลุฟ้าตอนที่ 387 ณ ดินแดนก้าวอเวจี ตอนนั้นข้าเกือบจะโดนจับที่ดินแดนก้าวเวจีแห่งนี้แหละ อันที่จริงพวกผู้ใหญ่ที่นี่นะก็ใจดีกับข้ามากเลยนะ ถ้าหากว่าพวกเขาไม่ยืนหยัดที่จะมั่นหมายข้ากับลูกชายของประมุขหวังคนก่อน ข้าก็คงไม่คิดที่จะหนีออกมา ใกล้จะถึงแล้วล่ะก้าวเวจีนั้นมีทางเข้าทางเดียวก็คือปากทางเข้าน้ำพุก้าวเวจี ข้ามาที่นี่ครั้งสุดท้ายเพื่อแก้แค้นพวกเขาน่ะ ก้าวน้ำพุอเวจีน่าจะอยู่ข้างใต้สุด และก็มีกลุ่มอสรพิษอเวจีที่คอยหล่อเลี้ยงลมปราณนั้นเป็นแน่ พวกเราขอแค่ผ่านเส้นทางนี้ไปได้ทางที่ดีหาหนทางที่ไม่ให้ปะทะกับพวกอสรพิษจะดีกว่าเฮ้ยความรู้สึกนี้มันเส้นลมปราณมังกรวิหกเพลิง มีกลุ่มมังกรโบราณไห่สูด้วยอย่างนั้นหรือ เจ้าเป็นใครกันกล้าดียังไงถึงมาบุกดินแดนของพวกเรา จากคำสั่งของท่านมังกรฉินโปรดให้พวกเราเข้าพบเผ่าอสรพิษด้วย ราชามังกรอย่างนั้นเหรอภายในเผ่ามังกรนั้นก็มีตำแหน่งราชา นี่พวกเขาคิดจะทรยศสมรู้ร่วมคิดกับเผ่าอสรพิษอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่ว่าจื่อเยี่ยนอาจจะตกอยู่ในอันตรายหรือเปล่า ย้อนกลับไปตอนนั้นเจ้าพวกคนชั่วพวกนั้นใช้ประโยชน์จากความโกลาหลเพื่อโจมตีเกาะมังกรตะวันออก และทำให้นายน้อยได้รับบาดเจ็บ แค่พูดไปก็ไม่มีประโยชน์เราลงไปตามพวกเขาแล้วถามพวกเขาดีกว่า ให้ข้าเป็นคนจัดการเอง นายน้อยพี่สาวเสี่ยวยี่เซียน พี่สาวไฉหลินเชิญขอรับ ชิงหลินเก่งมากแข็งแกร่งขึ้นถึงเพียงนี้เชียวนะ ไม่เป็นเพราะว่าพวกมันมีเลือดงูที่ไม่บริสุทธิ์ดังนั้นพวกมันจึงควบคุมได้ง่าย แต่เพื่อที่จะควบคุมมันนั้นจะต้องคล้ายกับพี่สาวไฉหลิน มีข่าวลือว่าอาณาเขตของเผ่างูถูกซ่อนไว้อยู่ลึก เลือดของสายเลือดโบราณจะถูกกำจัดในไม่ช้า และเลือดของคนรุ่นใหม่ก็จะปรากฏขึ้นช่างน่าเสียดายที่เลือดของเผ่างูไม่บริสุทธิ์ ดูเหมือนว่าจะเป็นความจริง เราตามไปเถอะว่ากลุ่มมังกรโบราณคิดจะทำอะไร ท่านคิดว่าเราจะเกลี้ยกล่อมเผ่าอสรพิษให้มาช่วยพวกเราได้สำเร็จหรือเปล่า พวกเราเกาะมังกรเหนือครั้งนี้ได้นำแก่นโลหิตอสรพิษสวรรค์โบราณที่ล้ำค่ามาด้วย อย่างไรซะอสรพิษเหลือมเก้าเวจีพวกนั้น สายเลือดของมันก็คลั่งไคล้โบราณอยู่แล้วไม่ใช่หรือไง มันไม่มีทางปฏิเสธง่ายๆหรอก ข้าได้ยินมาว่าราชินีองค์ใหม่นั้นยังไม่ตื่นเต็มที่ ฮึก็แค่สาวน้อยจากที่ไหนสักแห่งจะมาเป็นจักรพรรดินีองค์ใหม่อย่างนั้นหรือรอพวกเราสามเกาะรวมตัวกันอีกครั้งเพื่อยึดเกาะตะวันออกให้ได้ก่อน นางก็แค่เศษเสี้ยวเจตจำนงที่ถูกใช้ต่อรองเท่านั้นแหละ ไม่มีทางจะทำอะไรพวกเราได้หรอกนะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ข้าขยับไม่ได้ ในที่สุดพวกเราก็หาพวกเจ้าพบ นี่น่ะเหรอเผ่างู เจ้าเป็นใครกันน่ะ อะไรกัน ข้ายิ่งรีบๆอยู่พวกเจ้ายอมร่วมมือแต่โดยดีเถอะ ถ้าข้าถามเจ้าก็ต้องตอบอย่าท้าทายความอดทนของข้า เจ้ามาจากเกาะใดทางใต้ทางเหนือหรือว่าตะวันออกกันแน่ เจ้ารู้ได้ยังไงกัน นี่คือความลับของเผ่ามังกรของพวกเรา ถ้าข้าถามก็ตอบสิ ได้พวกเราคือผู้ใต้บังคับบัญชาของราชามังกรแห่งแดนเหนือ สถานการณ์ของกลุ่มมังกรโบราณตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เผ่ามังกรโบราณเกิดศึกภายในสามเกาะร่วมมือกันโจมตีเกาะตะวันออก สงครามยากจะตัดสินว่าใครแพ้ชนะ ส่วนข้าได้คำสั่งจากราชามังกรเหนือ ให้มาเชิญกลุ่มอสรพิษเหลืองอเวจีให้มาช่วยโจมตีเกาะมังกรตะวันออกด้วยเช่นกัน ไร้ยางอายสิ้นดี เจ้าพวกกบฏต่อสายเลือดตนเองยังคิดจะร่วมมือกับคนนอกเผ่าของตนเองเหยียบย่ำความภาคภูมิใจของสายเลือดมังกรโบราณ คนแบบพวกเจ้าไม่คู่ควรกับตำแหน่งราชามังกรหรอกนะ เจ้าใจเย็นๆก่อนเราควรถามเขาให้จบนะ นอกจากเผ่าอสรพิษเก้าเวจีแล้วเจ้ายังมองหาเผ่าอื่นด้วยหรือไม่ ไม่เลย ความอดทนของข้ามีขีดจำกัด ข้าจะให้โอกาสสุดท้าย ไว้ชีวิตข้าด้วยเถอะข้าจะบอกแล้วข้าจะบอกแล้ว ราชามังกรทั้งสามคิดจะร่วมมือโดยใช้แก่นโลหิตอสรพิษโบราณสวรรค์เพื่อซื้อพวกเผ่าเก้าเวจีงูเหลือมพวกนี้ และยังมีเผ่าวิหกเพลิงสวรรค์ด้วย โดยสัญญาว่าหากพวกเขายื่นมือช่วยแล้วก็เกาะทั้งสามจะมอบจื่อเยี่ยนจักรพรรดินีองค์ใหม่ของเกาะตะวันออกให้ ว่าไงนะราชามังกรทั้งสามและเผ่าวิหกเพลิงสวรรค์สมควรตายแล้วนะ ข้านั้นแค่เพียงทำตามคำสั่งนายท่านได้โปรดยกโทษพวกข้าด้วย พวกเจ้าเผ่ามังกรคิดจะขายจักรพรรดินีของตัวเองอย่างนั้นหรือทรยศเผ่าแล้วจะให้ข้าไว้ชีวิตอีกได้ยังไงกัน ก่อนที่ข้าจะเดือดไปกว่านี้ไสหัวไปซะ ข้าขอรับขอบคุณนายท่านที่ไว้ชีวิตพวกเราไว้ นายน้อยเราควรทำเช่นไรดี สถานการณ์ของจื่อเยี่ยนไม่ดีนัก เราต้องค้นหาแก่นผนึกน้ำพุเหลืองให้เร็วที่สุด จากนั้นรีบไปยังเกาะมังกรตะวันออก ยังจะมัวรีรออะไรอีกไปกันเถอะ ณข้างในเก้าเวจี นี่น่ะเหรอน้ำพุเหลืองเก้าเวจี ลมที่นี่แรงยิ่งนัก แถมรู้สึกหนาวด้วย รู้สึกหยดเลือดและลมปราณของข้ากำลังจะแข็งเลยล่ะ ไม่น้ำพุเหลืองน่าจะอยู่ลึกกว่านี้อะ คลื่นลมปราณหยินสามารถพุ่งทะลุจากพิภพเบื้องลึกขนาดนี้ไร้กาจเพียงนี้เชียว ยิ่งลงไปลึกก็ยิ่งแย่ ยิ่งอันตรายกว่าเดิมหรือเปล่า ไม่แปลกใจเลยที่พวกองครักษ์ต่างไม่มาเฝ้าที่นี่กัน ห้ามประมาทโดยเด็ดขาดนะ เพราะว่าที่นี่เป็นส่วนลึกของหุบเขาอสรพิษเหลือมแล้ว ตลอดทางเข้าข้าสัมผัสได้ถึงพวกกึ่งเทพยุทธหลายส่วนอยู่ที่นี่เหมือนกัน พวกเราจะต้องระวังไว้ ในที่สุดก็มาถึงสักทีนี่น่ะหรือน้ำพุเหลืองเก้าเวจี มีพลังที่ครอบงำความหนาวเย็นที่นี่ ข้าชอบที่นี่ยิ่งนัก สมกับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของตระกูลอสรพิษ น้ำพุเหลืองเก้าเวจีมีลมปราณหยินที่รุนแรงยิ่งนัก นายน้อยน้ำในสระนี้เย็นมากท่านยังต้องการที่จะลงไปอีกไหม ตอนนี้นะข้าก็อยู่ในระดับเทพยุทธแล้วแถมยังมีก่อเปลวเพลิงทั้ง4ชนิด พวกเจ้าจะต้องเชื่อในตัวข้าสิ ยามแรกข้าจะลงไปก่อนเพื่อเก็บผลึกน้ำพุเหลือง เมื่อข้าทำสำเร็จ เจ้าค่อยลงไปฝึกฝนในนั้น และข้าจะช่วยคุ้มกันพวกเจ้าให้ ได้ หลบๆซ่อนๆไว้นะ อย่าให้โดนคนอื่นจับไปก่อนนะ เจ้านี่พูดมากยิ่งนักรีบไปได้แล้ว เร็วเข้าเร็วเข้ารีบจัดการควันจะได้ไม่ทำให้พวกเผ่าอสรพิษเหลือมพวกนั้นสังเกตเห็นได้ ข้าหวังว่าเจ้าจะมีชีวิตรอดกลับมานะ ฮะยิ่งลงไปลึกมากเท่าไหร่ลมปราณหยินก็ยิ่งน่ากลัวมากขึ้นเท่านั้น ตอนนี้มือและเท้าเองก็เริ่มชาแล้ว การรวบรวมลมปราณเองก็ช้าลงด้วย ข้าใช้เปลวเพลิงของข้าเพื่อตอบโต้พลังพวกนี้ก็แทบจะไม่ไหวแล้ว นี่ข้าจะต้องเร่งหาแก่นน้ำพุเหลืองให้โดยไวที่สุด นั่นมันอะไรกันน่ะ ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ โอเคครับ ก็จบไปกับตอนที่ 387 แล้วครับ ตอนแรกนึกว่าสัปดาห์นี้เรื่องนี้จะงดนะครับ เพราะว่าผมก็รออยู่ แล้วตอนแรกก็คิดในใจนะครับ โอ้ยงดอีกแล้วเหรอเนี่ย แต่ไปๆมาๆนะครับเขาก็มาออกดึกๆนะครับ ก็เลยมาแปลวันอาทิตย์แล้วก็ลงวันจันทร์ให้นะครับ แล้วตอนต่อไปนะครับก็น่าจะได้น้ำพุเหลืองแล้วก็ไปหาจื่อเยี่ยนกันต่อนะครับ หลังจากที่มังกรโลลี่ของเรานะครับ ได้ห่างหายไปหลายตอนเลย แต่ว่ายังมีอีกตัวหนึ่งนครหนึ่งนะครับ ก็ไม่รู้ว่าหายไปไหนนะครับ ก็มาที่นิกายสาราดาโตะกับพระเอกด้วยกันนะครับ ก็คือคุณปู่ที่อยู่ในร่างไอ้นี่ครับ ร่างของอวินฉางอวินเฉินหรืออะไรที่อวินฉางมั้งถ้าผมจำชื่อไม่ผิดที่นิกายแรก ๆ เลยที่หักหลังพระเอกอะครับ อะไรอย่างนั้นนะก็ไม่รู้ว่าหายไปไหนแล้ว ยังไงก็เดี๋ยวมาติดตามกันอีกทีนะครับสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ